สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ พบกับเราช่อง PlaiMam Channel ค่ะ วันนี้ก็ไปเที่ยวมาแล้วนะคะ ออกกำลังกายยามเช้าๆโอ้ต้นนี้นะปลูกโอ้ยหักแล้วพ่อ
ไปเล่นแต่ต้นไม้นี่แหละเล่นต้นไม้พ่อเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> มาแล้วพ่อไปเล่นกับพ่อแล้วแล้วแล้วออกไปเที่ยวมาเมื่อกี้เองนะคะ ออกกำลังกายยามเช้าๆนะคะ
หาเรื่องแต่เช้าไปบุญเดี๋ยวโดนโดน
ใบบุญอย่าเล่นต้นไม้แม่ลูก
โดนพ่อตีนะดื้อ
อืมไปแล้วมั้ง
มานี่ พาไปช่วยเอาสับปะรดลงหน่อยมานี่
ช่วยสับรถลงแล้วลูกแล้วแล้วแล้ว
มานี่แล้วมานี่แล้ว
แล้วแล้วแล้วช่วยสับรถ สับปะรด สับปะรดมาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้ใบบุญกำลังจะช่วยอาลงนะคะ ช่วยลุงอาลงแล้ว <laughs> ช่วยแล้วนะช่วยแล้วช่วยลุงอาลงแม่เหมยก็มาช่วยด้วยอ๋อ
เฮ้ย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 
จกจกรถพ่อด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเข้าไป
เดินทั้งวันวิ่งทั้งวันเลยนะคะ
ไปแล้วไม่ช่วยแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไม่ช่วยแล้ว
มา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  มา
นะยังอยากจะออกมาอีกแล้วพ่อให้ไปช่วยเอาสับปะรดลงแล้วลูกแล้ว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 
ไปช่วยพ่อลงก่อนนี่
ช่วยแล้วนะคะ ช่วยตอนนี้ช่วยแล้วช่วยแล้ว ดูใบบุญของเราช่วย <laughs> ช่วยสับปะรดลงลงแล้วนะคะ ดู <laughs> โดนแกล้งแล้วโดนพวกนี้แกล้งอ้าวจะลุกไหวไหมลุกไหวไหมอ้าวอ้าวอ้าว
มาเรียกได้
อ้าวอ้าว
ลุกไม่ได้นะเนี่ยตูดสูงเลย
ตูลุกซื้อลุกได้
ลุกไม่ได้อ่ะ
ลุกได้ใบบุญเก่งอยู่แล้วดู <laughs>
ไม่ได้เออ
เด็กดื้อดื้อตั้งแต่เช้าเลยวันนี้
แกล้ง
<laughs> ดูนะคะ โอ้ จะขึ้นรถหรือเปล่า นี่ใบบุญของเราไม่ช่วยพ่อได้ช่วยลุงเอาสับปะรดลงแล้วนะคะ
จะช่วยจะช่วยอยากช่วย
ช่วยเจ๊เหมยเอามาช่วยอีกแล้ว <laughs> เจ๊เหมยเห็นของกินไม่ได้นะคะเจ๊เหมย
ไป
ไอ้บังทังที
มามามา
ดูนะคะเอาลงโอ้ดูดูใบนมใบบุญของเราจะพยายามเอาลงนะคะ ช่วยลุงวันเอาลงนะคะ ดึงแล้วดึงอีกนะคะ ดึงไม่ออก <laughs> แน่นนะ พ่อไปตามอีกแล้ว ไปตามพ่อนะพ่อเอา อาหารไปให้พ่อใหญ่นะคะ มานี่ลูกมานี่
ช่วยพ่อลงเร็วนี่
อืม
อ่ะช่วยพ่อลงไป ช่วยลงหน่อยสิโอ้
โอ้โห
ดูสิดูสิ
ช่วยแบบ
ไปเยอะ
ไม่จะเทเลยอะพ่อจะคว่ำรถลง <laughs> โอ้
ไหนอยู่ไหน
ช่วยยังไงแบบนี้นี่ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยสังเกตดูนะคะ สังเกตดูใบบุญของเรานะคะ
เฮ้ย
ช่วยเอาลงแล้วนะคะดูช่วยแล้วนะคะ
ได้หนึ่งต้นครับ
ได้หนึ่งต้น
โอ้ย
สับปะรดสวยๆเลยนะคะเขียวๆสวยๆเลยใบบุญมาแล้วมาช่วยอีกแล้วไปอีกแล้วนะคะไปอีกแล้วไปหาพ่ออีกแล้ว
มาแล้วไปแล้วนะ
ไปหาพ่อใหญ่อีกแล้วนะคะ มาแล้วลูกแล้วแล้วแล้ว มาตรงนี้
จ่าเข้าไปหาพ่อ
เมื่อกี้แหละวิ่งไปหาพ่อ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโอ้โห
ดื้อดื้อ
เราหลบไม่ทันนะคะหลบไม่ทันดูถอยหลังมาเตะเราอีกนะคะ
แกล้งมาสักหน่อย ดื้อดื้อ
มาเตะแม่อีก <laughs> ดูแม่เหมย แม่เหมยจะกินลูกอะดูนะคะ
เมยเมยมาให้ไปบุญนี่มาไป
งัดเต็มที่เลย
เอออย่าดันรถดิ
เข้าคอกก่อนมา มานี่มามานี่
ใส่เกียร์ไว้ด้วยกระตุกติดถึงไปงานเข้าอีก
อะไรกุญแจไม่ได้ติด กุญแจไปไงเปิดกุญแจมันก็ไปอยู่ มานี่มา ไป เข้าคอกไป
ไปเข้าบ้านแล้วลูกแล้วพอละช่วยแค่นี้เลย
ถึงไหมฮะ
เข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้ว เข้าบ้านลูกเข้าบ้าน
โอ้ยเนาะกันมาถึงมา
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้านโอ้ยไม่ยอมเข้าอีกนะคะ ไม่เข้าอีกแล้วเอาเข้าบ้านยากนะคะทุกวันนี้น้องใบบุญของเรา จะเล่นจะซนอย่างเดียวรู้ไล่ไก่ดูไก่ <laughs> จะเตะไก่เลยนะคะ นะอย่าไปเล่นลูก โอ้ ไปแล้วไปแล้วจะหลบเข้าบ้านนะคะไม่ยอมเข้าอีก จะทำยังไงดีเนาะไม่เข้าบ้านเลย
โอ้ยเก่ง ดื้อไปทับให้ดิ
<laughs>
ทับไป ทับไว้ดิ ดื้อ ทับเอาไว้ทำไมมันดื้อจังดิ ทำไมมันดื้อจังดิฮะทำไมมันดื้อจังดิเดี๋ยว เดี๋ยวไม่ ดื้อโดนแกล้งอีก
ดูนะดูดูดู
โอ้ยจะช่วยพ่อจะช่วยพ่อโอ้ยจะขึ้นไปด้วยจะไปช่วยด้วยโอ้ย
ขึ้นไปเด้จะขึ้นรถไปแล้ว
ไม่ธรรมดาเลย
<laughs>
ขับไปแล้วไปโอ้ช่วยเลยหนึ่งต้น
เอามาให้แม่เหมย <laughs> โอ้ทำไมเก่งจังเลยเนี่ยเอามาให้แม่กินนะคะ
เอาไปให้แม่เอาไปให้แม่
เอามาให้แม่เหมยกิน
ขอบคุณครับขอบคุณ เอฟ ซี ท่านครับที่การติดตามรับชมคลิปสนุกๆแบบนี้ครับเป็นคลิปน่ารักน่ารักของใบบุญครับดูครับไปแล้วไปช่วยพ่ออีกแล้ว ดูครับ
แล้วจะดูจะขึ้นไปกับลุงวันหรือเปล่าล่ะ <laughs> ขึ้นได้แล้วนะ
นี่ครับไปช่วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณ
เจ็ดเจ็ดนาทีประมาณ
เอฟ ซี ทุกท่านครับในการติดตามรับชมครับคลิปน่ารักน่ารักแบบนี้ของเด็กหญิงใบบุญครับดูครับไปช่วยมาแล้วครับไปช่วยดึงลงมาแล้วครับเนี่ยครับ
ให้แม่เหมย
ถือไปให้แม่ครับ
ไปเข้าบ้านลูก
เข้าบ้านไปใช่ไหม ใบบุญเข้าบ้านไป นะครับได้ออกมาไม่อยากเข้าครับออกมาช่วยพ่อทำงานแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย เนี่ยครับเข้าไปแล้วขอบคุณครับขอบคุณในการติดตามรับชมคลิปของเรานะครับขอบคุณครับขอท่านจงมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปครับวันนี้เป็นคลิปสนุกๆของเด็กหญิงใบบุญมาช่วยพ่อทำงานครับวันนี้อยากช่วยพ่อเอาสับปะรดลง อยากช่วยพ่อนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามอยู่ในขณะนี้ดูครับ กว่าจะเอาเข้าบ้านได้ครับดูครับจะหนีมาเที่ยวดูดูความหมวยก็ <laughs> เนี่ยครับระวังเอา เอา ดูสิทีนี้เอาเอาจะทำยังไงเอา ทีนี้เอาเข้าแล้วจะออกอย่างเดียวครับจะหนีเที่ยวอย่างเดียวครับไม่ใช่ธรรมดาครับเด็กคนนี้จะเที่ยวอย่างเดียวครับหนีเที่ยวหนีเที่ยว ก็ ขอขอบคุณนะครับทุกกำลังใจขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมและส่งกำลังใจให้เราครับขอให้ท่านจงมีความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปครับวันนี้คลิปของเราก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับขอให้ท่านจงมีความสุขความเจริญทุกๆท่านนะครับ เป็นความน่ารักของเด็กหญิงใบบุญครับที่ โดนแกล้งเป็นประจำครับแกล้งคนอื่นเขาเป็นประจำด้วยก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่การติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยครับเป็นกำลังใจให้เราแล้วก็เพื่อที่จะไม่พลาด คลิปสนุกของเรานะครับ วันนี้ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ